ครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย เมื่อวานเราแพ้ศึกไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นนอยอืม ก็ไม่เป็นไรวันนี้เอาใหม่เมื่อวานธูปปู่กลับหัวเนาะอะ ตอนนี้อาจารย์บรรยากาศดีอาจารย์นั่งไลฟ์สดอยู่ที่หน้าบ้าน ฝนก็กำลังลงเม็ดแล้วก็หน้าบ้านก็จะเป็นทุ่งนา เนี่ยเป็น เนี่ยเป็นทุ่งนานะครับยาวไปนู่นเลย รถบังนี่ก็หน้าบ้านครับฝนก็กำลังลงเม็ดปู่องค์ดำอยู่หน้าบ้านก็มี อันนี้ออฟฟิศที่แพ็คของนะครับ แอบฝนกำลังลงเม็ดเลยดูดูเห็นไหมเห็นไหม เออ นะครับเนี่ยบรรยากาศ นะเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายบรรยากาศให้ดูแป๊บนึงเนี่ยหน้าบ้านรถบังนะครับก็จะเป็นทุ่งนาเป็นร้านกาแฟ นะ อันนี้อากาศดีครับฝนก็ตก ฝนลงเม็ดเบาๆโอ้โห ชอบนั่งแบบนี้แหละมีความสุขที่สุดเลย คืออาจารย์เป็นคนที่ชอบแบบฝนตกแบบนี้แหละ ไม่ต้องตกแรงแต่ว่าก็ตกพอได้ยินเสียงแล้วก็ดู ฟ้าครึ้มๆวิวคล้ายๆภูทับเบิกแล้วก็ นั่ง สูดกลิ่นอายของสายฝนแล้วก็เนี่ย ฟินครับเขาเรียกว่าฟินนี่แหละชอบมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์เอา นอยให้นะครับเอาแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน นอยวันนี้อ่า เด่นเก้าฟันเก้ารูดเก้ากลัวมันย้อนนะครับ เก้าเก้า เฮ้ยเก้าสาม เก้าเก้า เก้าหก เก้าแปด เก้าสอง แล้วก็เก้าหนึ่งฟังอีกครั้งเก้าสาม เก้าเก้า เก้าหก เก้าแปด เก้าสอง แล้วก็เก้าหนึ่งสามตัวมีเก้าเก้าสาม เก้าสามหก เก้าสามแปด เก้าเก้าสาม เก้าสามหก เก้าสามแปดเม็ดเดียวสามเก้าเก้าสามอืมกันสามหกไว้ด้วยนะเพราะว่าตัวเดียวกัน อ่ะขอพูดภาษาอีสานฮานอยมือนี้ก็จะรูดเก้ามีเก้าสาม เก้าเก้า เก้าหก เก้าแปด เก้าสอง เก้าหนึ่งสามตัวมีเก้าเก้าสาม เก้าสามหก เก้าสามแปด เก้าเก้าสาม เก้าสามหก เก้าสามแปดขอบคุณครับตัวเดียวเก้าสามสามเก้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครเข้าห้อง วี พี บูชาชุดตะกรุดท้าวเวสดึงเข้าห้องวันนี้เลยสวัสดีครับลาไปก่อนดูบรรยากาศครับ